เอาละครับพี่น้องมานี่โอ้โหเห็นอาฟัน
มันก็มีดอกเดียวเหรอ
บูแม่บูย
ป้าปุ้ย
เอาเอาเอาไปบาแล้ว
ป้าดอกใหญ่เพิ่นแม่น
เอาแล้ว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 พี่น้องโอ้ยเอาแล้ว
นี่ล่ะแม่น้องไฟพ่อดิ
เอานี่เด้ไข่หนึ่ง ได้แล้วไข่หนึ่งพี่น้องเอ้ยเอาแล้วครับพี่น้องไปดิเอาแล้วพี่น้องเอาน้ำเข้าไป
พี่น้องพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะพี่น้องพูดอ่ะพูดอ่ะ
พวกเฮ้ยใส่เนี่ยเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ สวัสดีครับสวัสดีตอนสีกลางเว้นนะพี่น้องเด้อช่วงบ่ายๆครับพาพี่น้องครับขึ้นโคกครับแม่น้องไอ้ที่ทักที่เที่ยครับนี่เป็นอย่างน้อโอ้เห็ดปวกเห็ดปวก
พี่น้อง
นี่
จ้าแม่น้องไอจ้า
นี่กำลังเกิด
นั่นนั่นพี่น้องกำลังโผล่ขึ้นเฮ้ย
นั่นเห็ดปวกอีหลีตัวนั้น
พี่น้องเอาขามันนำกันเฮ็ดปวกมันต้องเอาขานำ
ข้างล่างมันซุ่มพี่น้องข้างล่างมันซุ่ม
แม่น
ปูนปวกจีคือปวกตาบ
ขายังปวกจิก
ไปเรื่อยๆพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนคลับสุหมองสุบอนครับสายโคกครับพี่น้องมื้อนี้เกิดมาครับ ความที่รักข้างกาครับแม่น้องไผมื้อนี้ยายคำหมากใหญ่บ่ได้มาเด้อพี่น้อง นี่ได้เห็ดดอกหนึงไหม เห็ดดิน
จะมางามแต่พี่น้อง
อ้าว
ดอกนี้ก็ได้
เห็ดดิน เห็ดน้ำฟันเอาละครับพี่น้องมานี่โอ้โหเห็ดน้ำฟัน
มันก็มีดอกเดียวเหรอ
บูแม่บูย
ป้าปุ้ย
เอา
เอาพี่น้อง
นี่ท่านแล้วนี่ท่านแล้ว บ่ท่านดอกเราได้แล้ว เอ๊ะ เอา
ก็มีดอกเดียวของกัน
ดอกเดียว
ใกล้เดียวของกัน ธรรมดาก็มีครูสวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
โอ้หวัดดีนะพ่อนะ นั่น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 เอาแล้วครับเอา
เอาเนี่ยเพียเพียเพีย อ๋อเพียพี่น้องเพีย
เอา เอา เอาเอาเอาไปว่าแล้ว
ป้าดอกใหญ่เพิ่นแม่น
ไปว่าแล้วว่าแล้ว
เห็นบ่
นี่แหละพี่น้องทำที่มาครบมันก็เอื้อเอื้อทีละพี่น้อง <laughs> ว่าหนึ่งก้อนในมิดซีดีพี่น้องเลย เริ่มไปเลยครับพี่น้องหาเห็ดน้ำฟ้าน้ำกันเด้อพี่น้องพ่อมันก็เตียวมันพอนะ ไปบุญละคนก่อนนี่เด้อพอนะจะสิพ่อยังละพี่น้องเอ้ย หาน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนคลับสุหมองสุบอนครับมื้อนี้ หาเห็ดน้ำกันเด้อพี่น้อง เอาละครับพี่น้องไป เอาแล้ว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 พี่น้องโอ้ยเอาแล้ว
นี่ล่ะแม่น้องไฟพ่อดิ
โอ
แม่น้อง้ไฟพ่อ
ย เห็ดไข่
เห็ดไข่
เห็ดไข่เห็ดไข่
กับเห็ดน้ำพาน
เอานี่เด้ไข่หนึ่ง ได้แล้วไข่หนึ่งพี่น้องเอ้ย เอาแล้วพี่น้อง เอา
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เอาแล้วครับพี่น้องมาเนี่ยเห็ดน้ำฟ้านโอ
ได้แล้วได้แล้วนี่ เห็ด้น้ำพาน
ย เอา จดจดจ้องจ้องพี่น้อง
เปิด
พี่น้องเคลียร์บ้างกันนะ หุ้ยพี่น้อง
ใครเดียว
จัก นี่วะ บ่แม่น พูดไข่หนึ่ง
เออ
ไปเรื่อยๆพี่น้อง พูดทีมงานอสมทางพุ่นครับ สองไข่นั่นเด้สามไข่เชื่ออยู่เบิ่ง น้ำมูลนี่ก็จะออกตัว เชื่อทางพุ่นนำ นั่นเด้ไข่หนึ่งเออนั่นละ อย่างเนาะพี่น้องเอ้ย ใส่ โอ้เนี่ย
บ่าวปุ้ย
เอาเก็บมือเลยพี่น้องพวกน่ะโอ้
บ่าวปุ้ยโอ้ยสาม
สามไข่เฮ็ดทำฟาร์มหาฟาน
ก้อนสามก้อนเห็ดน้ำฟาน น้ำฟานน้ำฟาน
ไปพี่น้องไปเรื่อยๆ ใส่ เนี่ยเฮ็ดหยังอ่ะ ใส่ ป๊าดผู้ใดมาพ้อ
พูดแล้ว
ที่รักพันกา
กินละพัน
แม่
เอาก็บ่เอานี่
เออ เอาบ่เอา
บ่เอาสันติเอา
พวกน่ะโอ้ ป๊าด
พี่น้อง
ซ้ำ
เอา
ไปทางนั้นล่ะพี่น้องไปเอาไปลูกไปดู
นี่เสียงเอาค่ะเจ็บให้
เออ ใส่ เอา
ดอกหนึ่ง
เนี่ยสั่นแล้ว เดี๋ยวก็หมุนเจ้าบ่หาในห้องตาเฮ้ออีกแล้วพี่น้อง มาพี่มาพี่พะนะ
เสียง
ใส่ เห็นน้ำฟ้านเห็นน้ำฟ้าน
ดอกหนึ่ง
เออ สองดอกพี่น้องเอ้ย
สองดอก
เอาฝ่าน้ำเห็ดพี่น้องฝ่าน้ำเห็ด โอ้ยได้หลายไข่แล้วเว้ย เอาไข่ทุ่นพี่น้อง เห็ดปวกน้อยตัวนี้
เห็ดปวกน้อย
อากลากอยู่ ไป เบิ่งเบิ่งเห็ดปวกตากพะนะ บ่ซูมมันหยังนี่ ปลาดอกบักใหญ่เลย
ดอกใหญ่เลย
เห็ดดินพร้อม
เห็ดดินพร้อม
พี่น้องเอ้ย จึกลงไปจึกลงไป นำเข้าไป
เอาไปคนแห้งไป
โอ้ยเรามากันแล้วปวด
พี่น้อง
ปวด
ขาบักอ้วน
เงาขา
อ้วน อ้วนพี่น้อง
ปวดสองเทียบ่พอแล้วปวดสามเทีย
พี่น้อง
อ่ะลงไป
ได้คือกันละพี่น้องโอ้ยเห็ดไข่ด้วยนี่พี่น้อง
พี่น้อง
หลายแท้
เออ
เอาหลายได้ล่ะเฮา
เออ
เฮาบ่เอาติ
เอา
พี่น้อง บ่เอาดอกเนาะพี่น้อง
คานเก็บคือว่าได้คานล่างพร้อมแล้วว่า พี่น้องเฮ็ดงาน
เห็ดข้าวแกะ
ใช่อ่ะ
นั่นน่ะ
โอ้
ตาตั้งขาอยู่นะ
พี่น้อง
ตาตั้งขาใส่พี่น้อง
แม่น้องไอ้ตั้ง
สาม
โอ้แม่น้องไฟตั้ง
ลงไป แม่นแล้วพี่น้อง แม่นแล้วแม่นแล้ว เอาแล้วครับพี่น้องไปดิเอาแล้วพี่น้องเอานำเข้าไป
พี่น้องพูดอ่ะ
พูดอ่ะเฮ้ยใส่ใส่เนี่ยเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เฮ้ยเพี้ยเพี้ยเฮ้ยพูดอ่ะ
พี่น้องพูด
เห็ดตัวเอา
โอ้ พี่น้อง
เอานั่น
มันบ่กระเกิดโอ้ยพี่น้อง
เอานำเข้าไป
พี่น้อง
ส่วนนางเตงก็มี
ญาติผู้เดียวกับเป็น
โอ้ย เอา โอ้เฮ็ดได้บ่พี่น้องญาติผู้เดียวก็เป็นมันนะ มีความสามารถพิเศษได้พี่น้องเอ้ย มันคนธรรมดา เพิ่นอยู่ซื่อๆพากันนอนเกียกกิ่งอยู่ผู้เดียวพี่น้อง
ญาติเอาผู้เดียวกัน
เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก โอ้ โอ้ นี่มากินข้าวคุณพี่น้องเอ้ย น่ะ เฮ้ยเอา
ไปล่ะโอ้ยแล่นใจพี่น้อง
โอ้ย
เห็นบ่
เอา คุณ
เห็ดแดง
คุณ
เห็ดแดงเห็ดแดงแม่น้องไฟสิไปเอา
เห็นหยังเนาะทางคุณ ไป
เนี่ย
เอา
ไข่แฝด
ไข่แฝด โอ้ยน้ำไหลพี่น้อง
พี่น้อง งามงามพี่น้อง
ถือไกลกล่องรูปเลย จะได้หยังน้ำเพิ่นบ่เดินก็คือได้เอาได้เอาแต่
ดอกเดียวบานเถลือเต็มตาแล้ว
ส่วน ไป
ได้ดอกเดียวนี่ พอดี
ส่วนทางนั้นเคยสวงกันอยู่พี่กับน้องแล่นสวนกันอยู่พี่น้องเอ้ย ญาติผู้เดียวก็เป็น ได้หยังคือ ได้หยัง โอ้ เอา ใส่ส่วนเสียพี่น้อง
เสียมาเลย เอามาเทศ มีแต่หญ้าคนละพี่น้องเอาเฮียเลย
มาหยอดลงแต่ละอันนี้ฟุกฟุกฟุก ไม่หยังไม่หยังเฮ็ดหยัง
นี่ไข่ตัวนี้
เห็ดไข่
แดง
โอ้เห็ดแดงงามตัวนี้
พี่น้อง ดอกงาม
เอา
น้อง ให้บอก
โอ้
คือเจ้าของว่าแต่
เบ้ยกระดอก
ดอกนี้คือเจ้าของอยู่
กระปวกจอไฟหนึ่งเพราะว่าคือเจ้าของ
โม่จริง
ญาติอยู่ผู้เดียวก็เป็นแล้วมีความสามารถพิเศษ ใจเย็นมีผู้ญาติดอกคือออกคักๆพกเพก เอาแล้วเข้าไปเลยเอา ญาติผู้เดียวก็เป็นมาเนี่ย เอา
นั่นนั่นนั่นบ่ปุ้ย
เออ
นี่นี่เอามาแล้ว
นั่น
เออพี่น้อง
โอ้ยมีผู้ใดญาติเอานำลงไป
ดอก เดี๋ยวหามือก่อน
ไป
พี่น้อง
หำฟ้าน ญาติอยู่ผู้เดียวเล่านั่นล่ะ ใช่ล่ะ บุย ผู้หนึ่งพ่อผู้หนึ่งก็ไปซักจึกของเพิ่นทั้งสั่น โอ้
งามงามไปเสียแล้วเห็ดแดงพี่น้อง ก็ได้แดง
เออเอา
นั่นอุ้ยอุ้ยพี่น้องเฮีย
คือเจ้าของคักเนาะ
โอ้ยดอกนี่เจ้าก็คือเจ้าของดอกพี่น้องดอกนี้ อุ้ยเห็ดแดง เห็ดแดงพี่น้องเห็ดแดง
กำลังเกิด
กำลังพองงามๆนี่
อู้อู้เราเว้ยทั้งเนี่ย เห็ดแดง ให้มันนี่ยังตกใจบักไงเว้ย ฮะ โอ้ย คอยวันพ่อหมาป่าที่สันเด้อโอ้ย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 
เดี๋ยวมาบานเธอเวอร์อยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เห็ดไข่เห็ดหยัง
ตื่นกันเมิดเอารถ
บ่ตื่นจังได๋ห้องครับโคกก็โลดดอกเดียวนี่ เอ้ย
พี่น้อง
ว่าน่ะ
พี่น้อง งามคักงามคัก
งามไปเฮ็ดอีกแล้วสิได้สอนขวัญ เออบ่หยังเนาะพี่น้องเอ้ย เอา
กำลังคืน มันอยู่ไกลเด็ดแล้วแม่น้องไปอยู่พุ่นเลี้ยวเห็นแม่ เอ้าทางอันแม่น้องไอเกือบเหยียบ
ออกมาแล้วพี่น้องครับเบิ่งผลงานครับนี่ เบ้ยใส่อันในห้องเสียงหลงว่าหั่น
นี่ เห็ดไข่เด้
นะ
เบิ่งให้เห็ดไข่ไข่พี่น้อง
อ๋อ เห็นน้ำฟันเต็มตาหมอกกอกพี่น้อง อันนี้แม่งค่ะ โอ้เห็นน้ำฟานโอ้ในเบิ่งที่ลักฟานกากำลังมา ได้ยังเจ้าเมื่อกี้ได้เห็ดน้ำฟานเต็มกระตาอยู่เจ้าได้ยัง
คือกันล่ะ
เอาเอาละแม่
เห็ดปวกดอกใหญ่
เอาดอกอีหยังนี่ได้ไล่นี่เห็ดอีหยัง
เห็ดเผิง
แม่นบ่
เห็ดเผิงนกจอก
เอานี่ที่นกจอกก็นกเอี้ยงนั่นล่ะ
ได้ฮอดปลาตอง
มันอ่ะปิดคลิปบ่นี่ผู้ใดอาวุโสก่อนหมู่
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง
เอา
มานอยู่บ่นี่
เอา
มานมานอันนี้
กดไลค์กดแชร์เอาจอยกดติดตาม
จากโซ่
ให้นำแม่เด้อพี่น้องอิสานบ้านดงน้อยจ้า
อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเราร่ำรวยสุขสุขคนครับ ผมมาคุยเผาทีมงานก้าวกว่าสวัสดีครับ
จ้า
ไปมันๆพี่น้องบ้านนี้เออขนาดมาสวยๆก็ได้แกงนึงเนาะเพีย เสียงเออเฮ้อพี่น้อง